มาลุ้นกันเลยสิบล้อ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาแกะล้อตลับรถ Majorette นะครับ นะครับ วันนี้เราจัดมาทั้งหมด สิบ ล้อครับ รัก สิบ ล้อครับ จัดหนักจัดเต็มครับ เรามาดูกันว่า สิบ ล้อนี่ครับ จะมีรถอะไรบ้างครับ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ เยอะเหลือเกินครับ ครับ และ สิบ ล้อนี้จะมีรถอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ไปลุ้นกันเลยครับ และนี่คือ Alfa Romeo ทองครับ ครับ ตัวนี้ทำไมมาในล้อไม่มีรหัสครับ ครับ ล้อที่หนึ่งครับ Alfa Romeo กุยเลียครับ มาดูล้อที่สองครับ และนี่คือ อืม urus ครับ ตัวนี้ Lamborghini urus ตัวนี้ความพิเศษก็คือว่าเมื่อถูกความเย็นนะครับ อยู่ในน้ำเย็นหรือว่าแช่ตู้เย็นครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ และตัวนี้ปกติจะอยู่ในแพ็คใหญ่นะครับ gift pack เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถึงจะได้คันนี้ครับ ตอนนี้มาลงล้อตลับให้ลุ้นแล้วนะครับ ล้อที่สามครับ และนี่คือ อืม กบฟ้าครับ Porsche เก้าสามสี่ครับ สีฟ้า โอ้โห ตัวนี้เท่เลยครับ เก้าสามสี่ คนก็ตามหากันเยอะครับ นะครับ เปิดประตูได้ครับ Porsche เก้าสามสี่ ทั้งสามคันที่เปิดเจอเนี่ย เป็นรถที่เปิดประตูได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ล้อที่สี่ครับ สองศูนย์ศูนย์เจ็ดสองหนึ่ง จำไม่ได้ครับ อะไรบ้าง ล้อที่สี่ได้แก่ อืม ไงท้องมา รถตู้ครับ ตู้เปิดข้างครับ ฟู้ดทัค ตัวนี้ล้อยางครับ ปกติอยู่ในแพ็คก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ นะครับ ถือว่าคุ้มครับ มาอยู่ในล้อ มาดูล้อที่ห้าครับ ล้อที่ห้าได้แก่ Majorette Tune Up ครับ ตัวนี้ ความพิเศษนะครับก็คือว่า อยู่ในแพ็คครับ แล้วก็ขายผ่านซิมบ้าครับยังไม่เจอลงห้างหรือเซเว่นครับสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับในแพ็ค ใน กระจกสีส้มครับ ล้อยางครับ เท่เลยครับตัวนี้คุ้มมากครับ นิวสองศูนย์สองหนึ่ง ไปล้อที่ห้าแล้วนะครับ ล้อที่หกครับ ล้อที่หกได้แก่ <laughs> โอ้สามสี่ครับ คิดว่า ไม่เจอกับเขาซะแล้วครับรอบสองครับปกติก็อยู่จะอยู่ในแพ็ค gift pack ครับที่เป็นของฝรั่งเศสครับ หายากนะครับตัวนี้ในบรรดาปู่เนี่ย ล้อที่ เจ็ดครับ ล้อที่เจ็ดได้แก่ <coughs> Mustang Fastback ครับ ตัวนี้ ล้อยางครับนี่ครับ เท่มากเลยครับ นะครับเปิดประตูได้ครับ ปกติจะอยู่ในแพ็คนะครับ ก็น่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับตอนนี้มาอยู่ในล้อครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคุ้มครับ ล้อที่แปดครับ ล้อที่แปดได้แก่ อืม จี ที อาร์ Nismo ครับ ตัวนี้ก็ แพ็คเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับจำไม่ได้ครับอ่าสวยงามครับตัวนี้ นะครับ Nissan GT r Nismo จี ที สาม เท่มากครับอันนี้การที่ปัดน้ำฝนนะครับไม่ใช่กระจกแตกนะครับ นี่ครับวงล้อสีขาวครับ Majorette ครับ อ่าคันที่แปดสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ที่เก้าครับ ล้อที่เก้าได้แก่ อืมเอา Urus อีกแล้วครับอ่า สีเขียว ตัวเปลี่ยนสีได้ครับตัวนี้ หลายคนอาจไม่ค่อยชอบนะครับแต่ผมเนี่ยชอบ Lambo Urus มากล้อที่สิบครับ ล้อที่สิบ ได้แก่ <coughs> กบแปดสิบครับ Porsche เก้าสามสี่ครับ ตัวนี้ สุดยอดครับตามหากันเยอะมากครับนี่ครับ Porsche เก้าสามสี่ครับ เบอร์แปดสิบครับ หายากครับ แม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมเกือบทุกคนครับ นี่เก้าสามสี่ก็จะทรงแล้วกันครับ ตัวนี้ครับสิบล้อสิบคันครับเป็นไงครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับ ครับและนี่คือผลประกอบการจาก การที่ล้อลดราคาครับเหลือล้อละเจ็ดสิบเก้าบาทครับช่วงนั้นก็ออกตามล่ากันเยอะแล้วครับบางทีก็ไม่มีของลงครับนี่ครับทั้งหมดสิบล้อครับสิบคันครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับถูกใจมากครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Stop.